วันนี้เราจะมาทดสอบกับดักที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตแล้วเรามาดูกันว่ากับดักเหล่านี้จะแกล้งเพื่อนของคุณได้จริงหรือเปล่า เริ่มต้นด้วย กับดัก Infinity ที่ง่ายที่สุดอย่างนั้นเหรอ มันทำยังไงเอ่ย เหมือนเอา item frame นะทุกคนแล้วก็ใส่ภาพครับที่เป็นสีขาว เอ้ย มันมันดูเป็นกับดักได้ไงอ่ะ โอ้ ทุกคนผมรู้แล้ว ก็คือกับดักที่แบบเก่าที่สุดเลย กับดักแบบโคตรคลาสสิกเลยแล้ว แล้วเพื่อนผมจะหลงกลกับดักนี้ไหมเนี่ย คือแบบมันเป็นกับดักที่ธรรมดามากอ่ะทุกคน โอเค เราไปดูเรื่อยๆครับว่าเขาจะทำไงต่อ วาง โอ้ ผมรู้แล้ว ดูเหมือนเขาน่าจะทำให้กลายเป็นสีขาวทั้งหมดหรือเปล่าใช่ไหม คือทำให้เหมือนแบบโดเมนอ่ะทุกคน domain expansion อ่านี้เข้าไปแล้วแล้วก็วางเฮ้ยเขาสร้างโดเมนขึ้นมาเลยโคตรสุดยอดอ่ะเฮ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่จริง คือถ้าเข้าไปแล้วคืองงอ่ะ เข้าไปปุ๊บนี่ โอ้โห กลายเป็นจอขาวงงเลย อืมทำยังไงนะ item frame ใช่ไหม แล้วก็ pressure plate แต่ของผมอ่ะทุกคนดู map ผม คือมันมีอะไรขาวๆอยู่ข้างบนไม่รู้ ไม่รู้ว่ามัน bug อะไรหรือเปล่า โอเค ลองเดี๋ยวลองใส่ดูสิเอ้ย ใส่ได้ไหมเนี่ย โอเค ใส่ได้ โอ้ ขาวเลย คือมันขาวแสดงว่า work โอเค ขอวางประตูก่อน เออ ยังไงเอ่ย นี่ต้องอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ พอเข้าไปปุ๊บ เอ่อฮัลโหล โอเค ทุกคนดูเหมือนผมจะแก้ได้แล้วนะ ในที่สุดนี่เข้าได้แล้ว และระหว่างนี้ผมก็จะวางสีขาว แล้วก็วาง bedrock ข้างบน นี่วางสีขาวเลย โอ้โห ทุกคนดูสิ อย่างขาวเลย แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบขอบๆอะไรไม่รู้ อุ้ยผมติด เออผมติด โอเค วางข้างบนนี้ก่อนฮึบ โอ้โห สีขาว แต่มันมีขอบๆอะไรไม่รู้อ่ะ ผมโคตรเซ็งเลย โอเค เข้าไปก่อนแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ฮึบฮึบดาเสร็จแล้ว โอ้โห คือนี่ผมอยู่ไหนเนี่ย ผมอยู่ในโดเมนช่วยผมด้วย ผมคิดว่าข้างนอกมันก็ดูแบบธรรมดา แต่ว่าถ้าคนเข้าไปแล้วต้องงงแน่ๆ ฮัลโหลเอ็มทำอะไรอยู่
ฮะขุดเหมืองอยู่ทำอะไร มีอะไร
ขึ้นมาขึ้นมานี่มีอะไรให้ดู มานี่เลย
ไหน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 อะไร
ทำอะไรอ่ะ ลงเหมืองทำอะไรอ่ะ หาแร่เหรอ
หาอ่าใช่หาแร่หาเพชรอยู่ไม่เจอเพชรเลย
อ๋อ นี่เอ็ม อันนี้คือกับดัก แต่มันจะดูแบบธรรมดามาก เคยเห็นใช่ไหมกับดักเนี่ย มันแบบ
อืม แต่มันไม่มีอันนี้ข้างในดีที่เคยเห็นอะ
อ่ะ อันนี้มันจะดูแบบธรรมดามาก แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปข้างใน มันจะแบบแปลกมากๆเอ็ม อยากลองไหม
ไหนไหนไหนอยากลองดีไหน
เดี๋ยวผมจะปรับ game mode เอ็มให้กลายเป็น Adventure นะ โอเค เรามาดูกัน เอ็มพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปข้างในได้เลย
ให้เดินเข้าในกับดักอะนะ
ใช่ เข้าไปเลย <laughs>
โอเคเฮ้ยอะไร
เป็นไง เป็นไง ขุดได้ไหม เอาขุดได้ เอาแค่นี้เหรอ
อะไรอะทุบทุบประตูไม่ได้อะทำทำมันคืออะไรอะครับทุบทุบ
<laughs> ทุบไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะทำไมมัน
<laughs> ปล่อยพลัง domain expansion <laughs> โดนแล้วเอ็ม
กลางอาณาเขต
<laughs>
แล้วทำไมขุดไม่ได้อ่ะ
งงไหมตอนที่เข้าไป
อืม
งง
แล้วทำไมมันเป็นสีขาวหมดนะว่าก็มันเป็นแผนที่แล้วมัน
ใช่ มันคือแผนที่ที่เป็นสีขาวแล้วก็เอามาติด
ไปทำแล้วก็ทำอย่าบอกนะทำไปนั่งแบบครึ่งชั่วโมงที่ครึ่งชั่วโมงที่ทำอยู่คืออันนี้เหรอ
นู่นไง <laughs> ใช่ อันนั้นแหละ
ไอ้ครึ่งชั่วโมงที่นั่งทำอยู่นี่คืออันนี้เหรอ
ใช่ อันนั้นแหละ สีขาวนั่นแหละ เป็นไง เป็นไงกับดักดีไหม ถ้าให้แบบให้คะแนนหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
เอ่อมันก็ยังทุบได้ให้ สี่จุดห้าก็แล้วกัน
เออ สี่จุดห้า เลยเหรอ มัน
สี่ครึ่งมันมันทุบได้
สี่ มันง่ายไปใช่ไหม
อยากอยากรู้ไหมอีกสามแต้มมาจากไหนอยากรู้ไหม
ทำไม ทำไม อันไหน
เบลล็อกมาไงอ่ะ
ก็แบบเผื่อทุบไม่ได้ไง ถ้ามันเป็นหินธรรมดาเดี๋ยวมันจะทุบได้
อ่ะงั้นหักอีกสามแต้มเลยถ้ามันเป็นหินนะ
<laughs> ถือว่าอันนี้มันไม่ค่อย work อะทุกคน เอ็มให้ สี่จุดห้า เอง ผมว่าอันต่อไปจะต้องดีกว่านี้แน่ ผมจะต้องได้คะแนนเยอะแน่ วิธี jump scare ใน Minecraft ครับ jump scare เพื่อนอย่างนั้นหรอ เฮ้ย เขาจะทำไง เอ้ย อันนี้น่าสนใจครับทุกคน มี redstone วางรอบๆ เฮ้ย มีเซ็นเซอร์ด้วยครับ เอ่อ ถ้าผมให้เดา โอ้ คือ armor stand แล้วก็เหมือนหัวโผล่มาใช่ไหม แล้วหัวมันจะโผล่มาได้ไง บล็อกมันทะลุไม่ได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมงง หรือมันทะลุได้ โอเค ดูเหมือนน่าจะทำเป็นสุสานใช่ไหม เหมือนแบบไม้กางเขนแบบสุสานอะ อาร์ ไอ พี มาใกล้ๆปุ๊บ เซ็นเซอร์ทำงาน โอ้โห เฮ้ย มันก็ดูน่ากลัวนะทุกคน ไปดูกันว่าเอ็มจะตกใจหรือเปล่า นี่ครับทุกคนกับดักผมกับดัก jump scare ผมสร้างโคตรนานกว่าจะได้โคตรยากเลยนี่ เอาล่ะเรามาวางหุ่นกันก็คือวางตรงนี้เป็นหน้าหัวเอ็มเลย นี่ เอากดผิด นี่วางไปเลยแล้วก็ใส่ชุดเกราะให้ อ่า อีกคนนึงก็เป็น เป็น เป็น เป็นสักคนหนึ่งนะ โอเค แล้วผมก็จะใส่ชุดเกราะนี้ได้แล้ว ที่เหลือก็แค่อุด วิธีอุดก็วาง redstone แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็วาง piston ซึ่ง piston ก็จะวางแบบนี้ เอากดผิด เอาได้แล้ว เอา what เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันอะไรเนี่ย โอเค ช่างมันแล้วกัน แต่ทุกคนดูสิ ทำไมของผมมันขึ้นมาแค่หัวเดียวอ่ะ โคตรแปลกเลย ไม่เป็นไร หัวเดียวก็น่าจะ work นะ เหมือนผมขาดอะไรไปบางอย่างแฮะ อย่างเช่นคำว่า R I P นี่ แล้วก็เติมสีแดงนิดนึง เฮ้ยจึ๊บ นี่ โคตรหลอนน่ะ แล้วผมก็จะปรับให้กลายเป็นตอนคืน ฮึบ โอ้โห โคตรหลอนเลยทุกคนดูสิแบบเดินมาใกล้ๆ ฮึบ โอ้ my god หลอนแน่นอน โอเคครับทุกคน แล้วผมก็ทำของปลอมไหม อันนี้คือของปลอมนะ ข้างล่างก็คือจะไม่มีอะไร ก็แค่มีแบบ อืม ไม่มีอะไรอ่ะ ก็คือใกล้ๆปุ๊บ มันจะไม่ทำงาน อันนี้ก็ยัง ยังครับ แต่นี้จะเป็นของจริงพอเข้าใกล้ปุ๊บ <gasps> jump scare ตกใจแน่นอนเพื่อน เอ็มเห็นข้างหน้านั้นไหม มันคือสุสานเว้ย
มันเป็นสุสานใครอะทามพามาไหนเนี่ย
สุสานเอ็มไง <laughs> ไปไหนอ่ะ
เอ้า
กลับมากลับมา <laughs> กลับมา
<laughs>
ซึ่งหนึ่งในสุสานนี้มันจะมีของจริงอยู่เอ็มแต่ว่าอีกสามอันที่เหลือจะเป็นของปลอมลองเข้าไปใกล้ๆดู
อ้าวมีสี่อันหรอกเหรอเข้าไปดูมันคืออะไรอ่ะทุบได้ไหม
อ่าไม่น่าได้เลือกให้ถูกเอ็มอันไหนคือของจริง
มันเหมือนกันทุกอันเลยอ่ะอันนี้ปะ
ไม่ใช่
อันเนี้ย
ลองลองให้คุกกี้ดูดิเผื่อมันจะแบบโผล่ออกมา
อ่ะ อ่ะคุกกี้
เฮ้
อันไหน อันนี้อันสุดท้ายละ
ไม่รู้
อุ้ย อะไรอะ
<laughs> jump scare ไง ตกใจไหม
<laughs>
jump scare
เออ
หรือว่าแบบธรรมดาไป
มันก็ ถ้าเล่นคนเดียวก็มีตกใจอยู่นะ
ถือว่าเอาไว้แกล้งเพื่อนได้ไหมอันนี้
ได้นะเอาไว้แกล้งเพื่อนได้นะดูดิเดินเข้ามาก็แบบมันโผล่มาจากดินแหละมันไม่มีอะไรมันโผล่ขึ้นมาเลยอะ
เฮ้ย <laughs>
<chuckles>
ถ้าเป็นหัวแบบพวกหัวกะโหลกน่าจะน่ากลัวกว่านี้นะ
เออลองใส่ดูดิ
หัวกะโหลกนี่เดี๋ยวลองใส่ดู
ถามกับดักอยู่ดีๆของมันไปตีทิ้งทำไม <chuckles> วางไม่ได้แล้วทีนี้ <chuckles>
<laughs> วางไม่ได้แล้ววางไม่ได้แล้ว
<chuckles> อ่าลองดูลองดู เออก็น่าจะ work กว่าหัว <chuckles>
ก็ก็ก็ถือว่าน่ากลัวกว่าอันเมื่อกี้อ่ะเป็นไงให้คะแนนกับดักนี้ความน่ากลัวความตกใจ
ตกใจเหรอมัน <chuckles> มันตกใจหน้าตัวเองอะดิ <chuckles>
<laughs> โอเคแสดงว่าถ้าเราเอาหัวของตัวเองใส่เข้าไปมันก็น่าตกใจอะสิหัวของเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่ตกใจว่าหัวตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
อ่าให้ครึ่งครึ่งก็แล้วกันให้ห้าก็แล้วกัน
โอเคห้าถือว่าไม่แย่นะ
อืมมันไม่แย่มันก็โอเคนะไม่ได้แย่นะจริงๆอยากให้เยอะกว่านี้แหละแต่ มันน่าจะมีสิ่งที่ว้าวกว่านี้ใน ท้ายคลิปใช่ไหม
รอดูรอดู
รอดูกันท้ายคลิปน่าจะมีว้าวกว่านี้ มั่นใจอยู่แล้วว่าทามไม่เอามาแค่นี้หรอกใช่ไหม
ไม่บอก
โอเคไปไปที่อื่นนะ
โอเคครับทุกคนเราได้คะแนนมาเพิ่มแล้วงั้นเราไปอันต่อไปอันต่อไปจะต้องน่ากลัวแน่สร้างกับดักนี้เพื่อแกล้งเพื่อนของคุณมาดูซิว่ามันจะแกล้งเพื่อนของผมได้จริงหรือเปล่ารอดูครับใส่ลาวาข้างล่างเอ๊ะกับดักมันก็ดูง่ายนะหรือเขาทำอะไรเพิ่มหรือเปล่ามีพิสตันครับเฮ้ยนี่น่าสนใจแล้วก็มีอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนผมลืมอ่ะโอเควางนี้โอ้ผมรู้แล้วก็คือถ้าเปิดประตูปุ๊บจะตกไปที่ลาวาเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าสนใจผมคิดว่าอันนี้น่าจะ work กับเอ็มนะเราไปลองกันและนี่ครับทุกคนผมสร้างบ้านไปแล้วซึ่งมันจะเป็นบ้านเพชรมันแปลกหน่อยนะมันไม่เหมือนคนในคลิปวิธีทำตามคลิปก็คือเราต้องวาง piston ข้างล่างนี้แล้วก็เราต้องมีลาวาเออผมลืมลาวาไปได้ไงเนี่ยเราวางลาวาเข้าไปเลยวางวางวางผมว่าไม่รอดตายแน่นอนกับดักนี้แล้วก็วางไอ้เจ้า scaffolding เนี่ยโอเควางไปเลยตรงนี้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 ผมว่านะกับดักนี้มันก็มันก็สังเกตได้ง่ายอ่ะเราก็แค่แบบยืนข้างๆแล้วก็เข้าไปในบ้านก็จบคือมันน่าสงสัยอะทุกคนดูสิดูนะนี่คือมันน่าสงสัยมากที่มันมีพรม สีเขียวๆที่มันเหมือนหญ้ามันดูเหมือนกับดักแบบชัดเจนแต่ไม่เป็นไรเพื่อนของผมน่าจะต้องหลงกลแน่นอนโอเคนี่แล้วเราก็วางประตูแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเปิดประตูแล้วมันจะมันไม่ทำงานนี่หว่าแล้วผมทำไงดีเออ เราวางเซ็นเซอร์ได้ครับทุกคนสมมุติเซ็นเซอร์ทำงานปุ๊บไอ้กับดักนี้ก็จะร่วงลงไปเลยไหนผมลองทดสอบดูก่อนวางตรงนี้โอเค แล้วสมมุติว่าอ่าผมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เดินลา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 นี่เออทุกคนอันนี้ดีกว่าตั้งเยอะดีกว่าอันที่เปิดประตูอีกโอเคงั้นเรารอให้เอ็มมากัน
อืม ทำงาน ทำงาน กินหญ้าดิ กินหญ้า กินเยอะ ๆ อืม จะได้ได้ขนเยอะ ๆ กินหญ้า
เอ็มหยุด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 ฆ่าแกกับเชือกได้แล้วทำอะไรนะ
อะอะอะ ไม่ ไม่ไม่ได้ทำ
แปลกๆนะเอ็ม
ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
มานี่มานี่ก่อน
อา <chuckles> อา ไหนๆๆ
มานี่ก่อนมานี่เห็นข้างหน้านี้ไหมเอ็มมันคือบ้านเพชรเอ็มแต่อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ๆ แป๊บหนึ่ง
มันคือบ้านเพชรเว้ย
มองไม่เห็น
อ่าโอเคมานี่มานี่มานี่ก่อน
ต้องปีนต้นไม้เหรอ?
นี่ นี่เอ็มข้างหน้านั้นมันมีบ้านเพชรเอ็มเขาบอกกันว่าข้างในนั้นอ่ะจะมีเพชรแบบมหาศาลเลยเราต้องไปขโมยเอ็ม
ต้อง ต้องไปขโมยเหรอ?
ใช่เราต้องไปขโมย
บ้านมันดูเหมือน เอ่อ ไม่ ไม่อยากจะพูดอะไรนะ แต่ดูเหมือนกูสร้างตอน ห้า ขวบเลย
<chuckles>
<laughs> อา <chuckles>
ไม่รู้สิเขาบอกกันว่าบ้านนั้นมีเพชรเว้ยแบบเพชรมหาศาลเลยก็คือแบบผู้เล่นใหม่อ่ะผู้เล่นใหม่มาเล่นแล้วเขาหาเพชรไปเยอะๆแล้วเขาก็สร้างบ้านอย่างนั้นอ่ะ
หือ อืม โอ้โฮ แค่กำแพงบ้านก็อิ่มแล้วนะนั่นน่ะ
นะ ใช่ใช่แต่เราต้องเงียบๆแล้วก็ค่อยๆเข้าไป
ถาม ๆ มี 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 pickaxe มี pickaxe ไหม พก พกมาแค่คุกกี้อะสิ
ไม่มีเลยอ่ะงั้นเราเข้าไปกัน
ข้างในมันน่าจะมีของนะ สร้างบ้านแบบเพชร อย่างเงี้ย ใช่ไหม?
ใช่ใช่ใช่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเขาไม่น่าจะมีนะเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวแบบดูทางให้
เหรอ? เจ้าของ เจ้า เจ้า เจ้าของบ้านอยู่ไหม?
ไม่น่าอยู่นะ
เงียบกริบเลย
น่าจะแบบออกเกมไปแล้วนี่ในเซิร์ฟเรามีแค่สองคน
เออว่ะ
ใช่ใช่ลองเข้าไปดูเอ็มเดี๋ยวจะดูทางให้เอ็มเขาไม่น่าจะมาหรอกตอนนี้
โอเคได้ เดี๋ยว ดูไว้นะ ถ้าเขาถ้าเขามาถ้าเขามารีบบอกเลยนะ
ดูไว้อยู่ไม่มีใครเลย ได้ได้ได้ มาดูกันว่าเอ็มจะเป็นไรหรือเปล่าครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ็มตกแล้วเอ็มเป็นไรเป็นไรเอ็มเป็นไรเอาเป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อะไร ไม่ได้ปูไว้ให้เดินหรอกเหรอ?
อ้าวเอ็มตกกับดักผู้เล่นใหม่เหรอ
เออ <laughs>
<chuckles> อ่าทุกคนกับดักนี้ใช้ได้ตรงนี้เลย
ไหน
และนี่รู้ไหม
โอ้โฮ
อันนี้บ้านผมเอง
หือ
<chuckles>
บ้านถาม โอ้โฮ ไทม์ไปรวยมาจากไหนนะ หือ โอเค
เสกมาเสกมา
บิน บินบิน <laughs>
<chuckles> บินอย่างนี้ก็รู้แล้วแหละเสกมา
โอเค นึกว่าปูไว้ให้เดิน
เป็นไง
โอ้โฮ เฮ้ยกเฮ้ย
เป็นไงบ้างกับดัก
คำสั่งมันดูง่าย ๆ นะ มัน แต่มัน แต่ มันนึกว่าปูไว้ให้เดินอะ
อ้าวเหรอ
ไอ้เราก็ย่องตั้งนาน
<chuckles> เปิดประตูปุ๊บร่วงเลย
น้ำ น้ำช่วยได้
อืมถ้าไม่มีน้ำก็จบอ่ะ
ไม่มีน้ำก็ เออ ถ้าไม่มีน้ำก็จบ เฮ้ย มันยังวางบล็อกขึ้นได้อยู่นะเนี่ย น่ะ ทำให้ดู นะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ใครมันต้อง react ให้ทันอ่ะมันต้องรู้ตัวถ้าไม่รู้ตัวก็น่าจะไม่ค่อยเหลือเลือดแล้วแหละน่าจะโดนเผาตายพอดี
อือฮึ แล้วให้คะแนนเท่าไหร่หยุดหยุดเจ็บก่อน
หยุดหยุดหยุดได้เหรอ
<laughs> ให้คะแนนเท่าไหร่กับดักนี้ถือว่า
อืม
เอ็มตายเลยนะ
เออมันมันก็ต้องตายอยู่แล้วแหละให้ให้เจ็ดเลยก็แล้วกัน
เฮ้ยให้เจ็ดว่ะทุกคนเขาให้เจ็ดเฮ้ยถือว่าไม่แย่นะกับดักนี้แต่เอ็มมีคำถามเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะตีแกะอ้าวเอ็มหายครับทุกคนโอเคถือว่าเขาให้เจ็ดคะแนนนะเฮ้ยสุดยอดไปเลยก็หวังว่าคราวหน้าน่าจะให้สิบนะทุกคนกับดัก ที เอ็น ที เพื่อแกล้งเพื่อนของคุณอันนี้มันดูเหมือนอันที่แล้วเลยอะทุกคนแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนเป็น ที เอ็น ที ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่มันคือ Minecraft ที เอ็น ที ก็คือถ้าเปิดประตูปุ๊บจะระเบิดแบบโคตรแรงเฮ้ยอันนี้เขาใส่น้อยไปผมคิดว่าเขาต้องใส่เพิ่มมากกว่านี้นะพอเปิดปุ๊บแบบตูมโอ้โหผมว่าตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> กับดักนี้มันต้องดีแน่นอนครับทุกคนวิธีทำก็ตามในคลิปเลยแล้วตามในคลิปมันทำไงผมลืมอ๋ออย่างนี้นี่นะเราต้องขุดก่อนเราต้องขุดลงไปก่อนให้มันเป็นรูเผื่อเราจะได้ใส่ ที เอ็น ที ได้แล้วเราก็เอา Observer หันหน้าไปข้างบนนี่ให้มันหันหน้าแบบนี้แล้วก็ปิดไปเลยอ่ะฮะแล้วก็ข้างล่างของ Observer วาง Redstone แล้วก็ Power Rail แล้วก็บล็อกตรงนี้หนึ่งบล็อกและที่เหลือก็แค่ใส่ ที เอ็น ที ครับทุกคนกดไปเลยผมจะใส่เยอะๆเพราะว่าผมอยากให้มันระเบิดแบบตุ้มทีเดียวตายเลยโอเคผมคิดว่าน่าจะพอแล้วแล้วเราก็ปิดครับโอเคปิดเสร็จแล้วผมห้ามเปิดเด็ดขาดเพราะว่าเปิดปุ๊บมันระเบิดแน่นอนครับทุกคนเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งทุกคนอันนี้ทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหมก็คือหลังจากที่เอ็มถูกระเบิดไปแล้วผมจะให้เอ็มกลับมาตรงนี้แล้วก็ให้มากดปุ่มนี้ครับทุกคนทุกคนพร้อมไหมถ้าผมกดปุ่มนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น สาม สอง หนึ่ง โอ้ my god ทุกคนตกใจไหมไม่รู้อะไม่น่าตกใจหรอกมั้งก็มันก็คือ jump scare เล็กๆนี่แหละหลังจากที่ถูกระเบิดไปแล้วแล้วก็ให้เอ็มมากดปุ่มตรงนี้ต้องตกใจต่อแน่นอน <laughs> เฮ้ยทุกคนเอ็มทำอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยเอ็มทำอะไรอ่ะอะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยอะไร
อะไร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 ไม่มีอะไร
ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวปล่อยแกปล่อยแกเลยเอาแล้วทำไมเป็นแก่ดำอีกแล้วเป็นอะไรกับสีดำมะเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ไม่สีเหมือนกันสีเหมือนกันนี่นี่สีเสื้อเหมือนกันนี่
เมื่อ อันอันอันที่แล้วก็แบบตีแก่ด้วยเชือกแล้วนี่มันแก่ไปไหนไปไหน <laughs> มานี่ก่อนกลับมากลับมากลับมามามาบ้านนี้มาบ้านนี้นี่บ้านสวยไหมสร้างไว้คือมันเหมือนแบบ
อ่าอ่าอ่าไหนไหน อุ้ย
มันเป็นบ้านไทยอ่ะสวยไหมสวยไหม
บ้านบ้านไทยเฮ้ยสวยอยู่นะ
ใช่ สวยไหมเอ็มดูรอบๆดูรอบๆดูข้างในดูข้างในใช่ทำเองเลยทำแบบ
ทำทำเองเหรอ ครับ อุ้ย
ดู YouTube อ่ะ
เฮ้ยอืมผิดนิดหนึ่งนะไม่ใช่กระจกแผ่น
เอาเหรอ <laughs> แต่ก็เป็นไงเป็นไงบ้านสวยไหม
อ๋อ เฮ้ยใช้ได้แต่เล็กไปหน่อย
โอเคถือว่าแบบมันเป็นคลังเก็บของเราไงเราแบบเราไปฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเรามาเก็บอาหารได้ที่นี่
เข้าไปดูข้างในได้ไหม
เอาเอ็มไม่ตาย เป็นไปได้ไง เลือดเหลือเท่าไหร่น่ะ
ไม่ลดเลย ไม่รู้สึกเลย
ฮะจริงดิ
อืม
เอ็มทำไมถึงไม่ตาย
อืม
ไม่ตายทำไมถึงไม่ตาย
โอ๊ยๆโอ๊ย
เอ้ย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 
ไอ้ ๆหยุดหยุดหยุด หยุด
มานี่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 
อืม เนี่ย ผี ผีเก่านะเว้ย อืม
เออมาดิมาดิ
เฮ้ย ตีไม่ถึง
เออไปละไปละไปละ
อืออะไรอะ
ลองลองลองกดดูเอ็มมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
คืออะไรอะ อือ
เป็นไง jump scare ใน Minecraft โอ้อะไรนะโอ้โหเอ็มเอ็มไม่ค่อยตกใจเลยอ่ะอันนี้ทำไมอ่ะมันแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
โดนบ่อย
โดนบ่อยยังไงอ่ะ
อืม ก็ ก็ตอน ตอนช่วงมันอัปเดตแรก ๆ ก็เล่นบ่อย
อ่าก็เลยไม่โดน
ไม่ค่อยตกใจตอนก่อนตกใจจนมันชินแล้วอะอันเนี้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้หน้านี้มันชินแล้วอะเนี่ย
นึกว่าโอ้โหผมนึกว่าเอ็มจะโอ้โห
<chuckles> ลอยเข้าใต้กางเกงไป <chuckles>
ผมนึกว่าเอ็มจะตกใจมากกว่านี้ซะอีกเออแล้วเป็นไงกับดักสองอันนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ให้แบบรวมกันเลยแล้วกันแต่แต่สงสัยทำไมไม่ตายตรงนี้โอเคถือว่าช่างมันก่อนให้คะแนนเท่าไหร่ดีอันนี้กับดักสองอันนี้บ้านแล้วก็
ให้รวมเหรอ?
jump scare อันนี้ Elder Guardian
บ้าน บ้านกับ Elder Guardian เหรอ ให้รวมกันเหรอ
ใช่ให้รวมกันเลย
Jump scare แบบเอาแบบตกใจใช่ไหม
อือฮึ
ให้แปด
เฮ้ยเฮ้ยแปดเยอะนะ
อืม ตกใจบ้าน <chuckles>
ใช่บ้านอ๋อ
อืม ตกใจบ้าน เปิดประตูแล้วอยู่ดีก็บึ้มเลย
เออโอ้โหดูดูระเบิดดิแป๊บเดียวอะระเบิดไปเลย
เปิดประตูเข้าไปที่ตกใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ไม่ใช่แค่ระเบิดนะ ตกใจไอ้ไอ้ไอ้หน้าที่มันอยู่บนพื้นน่ะ
อืมทำไม
หน้าที่อยู่ใต้ประตูอะ น่าตกใจเนี่ย ไทม์ดูนี่ดิ ตกใจหน้าเนี่ย <chuckles>
<laughs> นี่มันหน้า Roblox นี่หว่า
อืม ตกใจหน้านี้ตอนแรกเปิดประตู เออ มันมีหน้านี้อยู่ตกใจแล้ว แล้วก็ระเบิดตู้ม
<laughs>
<chuckles>
ตายต้องตายอ่ะแต่ทำไมระเบิดมันไม่มีผลงงเหมือนกันแล้วอันนี้อ่ะคิดว่าแกล้งผู้เล่นใหม่ได้ไหม Elder Guardian
แกล้งผู้เล่นใหม่ เอ้ย ถ้าคนที่ไม่รู้เขาน่าจะตกใจอยู่นะ
เออน่าจะตกใจนะแบบเสียงมันก็น่ากลัวอยู่นะ
แต่อันนี้ อันนี้โดนจนชินแล้วไง ให้แปด ให้แปดเลย ให้แปดเลย ตกใจบ้านนะ ตกใจหน้าเนี่ย หน้านี้ให้ห้าเลย
<laughs> อันนี้คือห้าระเบิดคือสาม
ทำ ทำลองคิดดูดิ มันคล้ายๆแบบน่ะ ขุดเหมืองอยู่เนี่ย หันหลังมาเจอ creeper แล้วระเบิดตู้มเงี้ย คล้ายๆกันเลย แต่อันนี้คือไม่ต้องหันหลัง อันนี้คือเปิดประตูแล้วเจอเลย
โอเคโอเคถือว่าเราได้คะแนนแปดเลยนะครับทุกคนเราไปดูอันสุดท้ายกันเลยดีกว่าอุ้ยอันนี้เกี่ยวกับเรือครับทุกคนโอ้จะมีเรือโผล่มาเยอะๆครับทุกคนวิธีทำก็คือ observer แล้วก็อะไรเนี่ยโอเคผมจะทำตามให้ได้เพราะว่าผมต้องแกล้งเพื่อนของผมโอเคดูเหมือนน่าจะทำเรือนะครับทุกคนอ่ะฮะทำแล้วก็ยังไงต่อก็คือถ้าขี่ปุ๊บมันจะระเบิดมาเลยใช่ไหมโอ้มันจะเป็นแบบเรือหนึ่งอันแล้วตอนนี้ขี่ปุ๊บมันจะออกมาโคตรเยอะโอ้โหคือ ไม่รู้อ่ะอันนี้จะ work หรือเปล่าแต่เราต้องลองทุกอย่างนี่เป็นไปได้เฮ้ๆท่าเรือผมเสร็จแล้วที่เหลือก็แค่วางเรืออันมหาศาลอย่างแรกเลย dispenser ตรงนี้แล้วก็ยังไงนะแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังอ่าถูกต้องแล้วก็วางไม้ตรงนี้ครับแล้วก็ hopper crafting table แล้วผมจะต้องมีจุดยืนก่อนอ่าผมจะยืนตรงนี้แล้วกันโอเคและผมก็ craft เรือนี่แล้วก็กด Q รัวๆกด Q รัวๆโอเคกดไปผมจะกดให้เต็มยี่สิบสี่อันเลยได้แล้วครบยี่สิบสี่อันแล้วเอ้ามันลงไม่ทันครับโอ้โหดูมัน stack สิทุกคนเอ้าถ้ามัน stack อย่างนี้เพื่อนก็รู้สิว่าเรา stack ไว้เออไม่เป็นไรรอให้มันลงให้หมดโอเคหมดแล้วหมดแล้วที่เหลือก็แค่ทุบทุบทุบอ่ะฮะโอ้โหถ้าผมขี่มันต้องระเบิดแน่นอนผมไม่กล้าขี่อ่ะเอ้ยแต่ผมอยากลองดูว่ามันมันมันทำได้จริงหรือเปล่าแต่ผมลองไม่ได้ถ้าผมขี่มันก็จะกระจายงั้นไม่เป็นไรตัวทดลองของเราก็คือเอ็มนั่นเอง <laughs> เอ็มข้างหน้าเนี่ยเราจะไปขี่เรือกันเว้ย
ขี่เรือ
เห็นไหมมัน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 คือเรือสองชั้นเราสามารถขี่ด้วยกันได้ไปเราไปขี่กันคือมันคือเรือพิเศษเว้ยเอ็มมันคือเรือแบบมันคือเรือสองชั้นคันแรกใน Minecraft
ถามถามจริงมันเรือสองชั้นคันแรกในเกม
ใช่มันก็แบบเอามาติดกันอะมันไม่มีอะไรหรอก
ฮะ เหรอ
ใช่มันไม่มีอะไรเลยลองลองขี่ดูแบบเราจะไปไปหาวันพีซกัน
หาวันพีซ
ใช่
วันวันพีซมันไม่มีจริงไม่ใช่เหรอครับ
วันพีซนี่แบบหนึ่งชิ้นนะ
อ่ะ <laughs> เออช่างมันเถอะปะ
ไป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 เลยไปเลยขี่เลยเอ็ม
แล้วต้องกดอันไหนมันมีชั้นล่างกับชั้นบน
อันไหนก็ได้
ชั้นบนก็แล้วกันอยู่สูงส่ง เฮ้ย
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 ขี่แล้วทุกคนเอ็มขี่แล้ว
เฮ้ย
เอ็มทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเอ็ม มันคือเรือ
อะไร
เอาทำไมมันออกมาเยอะขนาดเนี้ยทำอะไรเนี่ยเอ็มทำอะไรไป
ไม่รู้อะไร
เอ็มเก็บเลยเก็บเลย
เก็บอะไร
เอ็มมีคาถาเหรอคาถาแยกเงา
อะไรคืออะไร
เอ็มทำอะไรอ่ะ
ไม่รู
เมื่อกี้ก็ตรงเนี้ยก็มีเรือแค่สองชั้นทำไมมันออกมาเยอะขนาดนี้เอ็มต้องเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
้
เก็บทั้งหมดนี้เลย
เก็บทั้งทั้งหมด
ใช่เก็บทั้งหมดนี้เลยดูสิ
ยังยังไม่ได้
ดู ดูท่าเรือผมดีทุกคน คือมันมีแต่เรือตอนนี้เป็นเพราะเอ็มเลย <laughs>
ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปไปเก็บไป
ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีเรือ
ไปไปเก็บเออ
เออเออ
เออไปเก็บเออไปเก็บ
อยู่ดีมันก็โผล่มาอะไร อะไรเรือเรือมันเคยอยู่หมู่บ้านอุไอโคโนฮะมาก่อนเหรอต้องมานั่งเก็บอะไรอย่างนี้จริงๆเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีก็โผล่มาอ่าหมดละ
นู่นอีกอันหนึ่งตรงนู้นอันเดียว
ไหน
ตรงนู้น
แล้วทำไมมันไปอยู่ตรงนู้นนะ
มันเด้งมาไกล
อืมอ่ะหมดละอันสุดท้าย
สุดยอดที่หลังอย่าทำอีกนะแบบเนี้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เอาจริงๆมันก็คือแกล้งนั่นแหละ เอ็มให้คะแนนเท่าไหร่อันนี้
ให้ในด้านไหน
ให้ในด้านทั้งแกล้งด้วยทั้งแบบทุกอย่างอะ
อ่าอืมขอคิดคิดดูก่อนว่าขอเอาแต้มมารวมกันด้วยอืมให้เจ็ดให้ประมาณเจ็ดจุดห้าก็แล้วกันมันไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อ เจ็ดจุดห้า โอเค
อืม
ไม่ได้แย่ เจ็ดจุดห้า ก็ แต่ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นโหมด Survival มาเก็บเรือนี่หนักอยู่นะ เหนื่อยนะ
อืมยิง
<chuckles>
ห้าห้าห้าคะแนนเอาไปเลยนั่งเก็บเรือ
โอเค ให้เอ็มแบบกับดักวันนี้ทุกๆอันเลย จะให้แบบอันไหนเป็นที่หนึ่งแบบอันดับหนึ่งเลย ที่แบบเราเอาไปแกล้งเพื่อนได้ด้วยแบบดีกับดักดีอย่างเงี้ย ให้อันไหนเป็นที่หนึ่ง
กำดักดี กำดักดีแกล้งเพื่อนอันดับหนึ่งอ๋อ
ใช่ อันดับหนึ่งเป็นอันไหน
เออมันมีอยู่สองอันที่ชอบอ่ะ
อ่าเลือกมาสองอันนั้นก่อน
อ่าอันแรกเลยก็คือไอไอไอนั่นน่ะไอหัวผัวหัวหัวไอนั่นน่ะโลงศพอ่ะ
อ่าฮะเริ่มลงศพ
หลุมศพอ่ะหลุมศพอ่ะ
ใช่ใช่อ่าฮะ
อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นชอบนะมันก็ดูก็ดูมันดูตลกแล้วมันดูตกใจดี
อือฮึแล้วอีกอันนึง
อ่า บ้านตรงเนี้ยไอ้บ้านข้างหลังเนี่ย
บ้านเปิดประตูแล้วระเบิดอะนะ
อืม
อืมถ้าตายก็คือดีเลยอะ
ไอ้สองอันนี้
<chuckles>
คือคืออยากให้ตายว่างั้น
ใช่แต่ทำไมมันไม่ตาย
อ๋อโอเค
<chuckles>
มีพลังต้านทานระเบิดไงล่ะ
เบียว
อืม
เอ็มระหว่างหลุมศพกับกับดักระเบิดบ้านจะให้อันไหนเป็นที่หนึ่งแล้วก็แบบทุกคนสามารถใช้แล้วก็แกล้งเพื่อนได้ด้วยอันไหนดีสุดให้มาอันเดียวในใจ
สาใจสุดก็น่าจะบ้านนี้เลย
<chuckles> คือเข้าไปปุ๊บระเบิดตูมตายเลย
ถ้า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 เล่นถ้าเล่นแกล้งแบบแกล้งเฉยๆไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นก็ลุงก็นั่นแหละ
อืม
ไอหลุมศพอะแต่ถ้าเอาแบบสะใจก็อันนี้แหละ
อันนี้อันนี้โหดนะ
เอ้ยแต่แต่ถ้าไม่อยากฆ่าหรือไม่อยากระเบิดอะก็ใช้เรือก็ได้นะเรือก็ดูทรมานอยู่
<chuckles> โอเคถือว่าคลิปนี้ผมแกล้งเอ็มได้สำเร็จแล้วก็ได้คะแนนเยอะด้วยนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยอย่าลืมไปกดติดตามเอ็มด้วยไป